ก็เมื่อกี้ท่านนายกเนี่ยพูดถึงลักษณะของภาพใหญ่ในการบริหารจัดการเรื่องของฝุ่นในฤดูหนาวปีนี้นะครับส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็วันนี้เนี่ยก็ขยับเช่นเดียวกันความจริงเนี่ยทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ซีกของรัฐบาลเองเนี่ยความจริงเขาทำงานเรื่องของฝุ่นเนี่ยมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นข่าวในช่วงนี้เพราะว่าเราใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับโดยทางกรุงเทพมหานครนะครับมีมาตรการเข้มข้นนะครับในการรับมือกับเรื่องของ
ค่ะ
PM 2.5 มีมาตรการที่ชื่อว่าเขตมลพิษต่ำนะครับ คือมาตรการนี้เนี่ยคือเป็นการห้ามรถบรรทุก 6 ล้อเข้ามาสู่พื้นที่กรุงเทพชั้นในนะครับเป็นรถที่ไม่ได้ลงทะเบียนบัญชีสีเขียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันบัญชีสีเขียวคืออะไรนะครับก็ขยายความโดยทางท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็วันนี้ทางท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการกำหนดมาตรการเพิ่มเติมนะครับรับมือกับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ในปีนี้โดยจะมีมาตรการเขตมลพิษต่ำเป็นการจำกัดพื้นที่ไม่ให้รถที่ปล่อยมลพิษเข้ามาในเขตกรุงเทพมหานครนะครับง่ายๆเลยก็คือห้ามรถบรรทุก 6 ล้อเข้ามาในพื้นที่วงแหวนรัชดาภิเษกนะครับในพื้นที่บังคับใน 9 เขตหลักด้วยกันก็คือทางเขตดุสิตพญาไทพระนครป้อมปราบศัตรูพ่ายสัมพันธวงศ์คลองสานสาทรปทุมวันแล้วก็เขตบางรักนะครับรวมไปถึงแนวถนนต่างๆที่ผ่าน 13 เขต 31 แขวงทันทีที่มีการคาดการณ์แนวโน้มสถานการณ์ฝุ่นระดับสีแดงเกิน 5 เขตหรือว่าระดับสีส้มเกิน 11 เขตนะครับคือถ้าเกิดว่าประกาศปั๊บเนี่ยสีแดงเกิน 5 เขตสีส้มเกิน 15 เขตเนี่ยปั๊บเนี่ยจะขึ้น warning เลยคือรถบรรทุกที่ไม่เข้าข่ายเนี่ยไม่สามารถวิ่งได้นะครับคือจะเคาะระฆังเป้งให้ไปเลย3วัน 3 วันเนี่ยคือห้ามวิ่งทุกกรณีนะครับซึ่งรถคันใดที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือว่าไส้กรองอากาศตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนะครับก็ให้ไปลงทะเบียนเป็นบัญชีสีเขียวนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้าเขตมลพิษต่ำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคันใดเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนแล้วก็ฝ่าฝืนวิ่งเข้าไปในเขตมลพิษต่ำนะครับถ้าแบบนี้เนี่ยจะมีโทษนะครับจำคุกไม่เกิน 1 เดือนหรือว่าปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
รถบัญชีสีเขียวเนี่ย ถือว่าปล่อยมลพิษน้อย ในกรณีซึ่งเกิดภาวะวิกฤตฝุ่นเยอะ ออกประกาศ รถที่อยู่ในบัญชีสีเขียวเนี่ยยังสามารถเข้ามาในพื้นที่ที่จำกัดได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้มีการเตรียมตัวไม่ได้มีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปล่อยมลพิษรถที่ไม่ได้มีการเตรียมตัวไม่ได้อยู่ในบัญชีสีเขียวเนี่ยจะไม่อนุญาตให้เข้ามาในเขตที่เรากำหนด ก็มี2วงแล้วแต่สถานการณ์อาจจะเป็นวงแหวนกาญจนาภิเษกหรือว่าวงแหวนรัชดาภิเษกมันถามว่าทำไมเราทำแบบนี้ เพราะว่าการแต่ก่อนเราจะมีแนวคิดว่าเราจะห้ามรถบรรทุกทุกคันไม่ให้วิ่งเลยในกรณีฝุ่นสูง แต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้รถที่เขา มีการปรับปรุงตัวมีการเตรียมการรถที่มีคุณภาพสูงเนี่ยก็จะโดนห้ามวิ่งด้วย ไม่มีแรงจูงใจให้คนทำดีอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีแนวคิดว่าคนไหนที่มีการปรับปรุงตัวมีการเตรียมมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยถือว่าเขาปล่อยมลพิษน้อยรถเหล่านี้เราจะให้อนุญาตให้เข้ามาในเขตได้ถ้า มลพิษสูงนะแต่ถ้ารถไหนไม่ได้เตรียมตัวยังปล่อยมลพิษอยู่ ก็ไม่ให้เข้ามา
คือความจริงแล้วเนี่ยมาตรการเขตมลพิษต่ำนะครับมันเป็นการต่อยอดจากโครงการเดิม โครงการเดิมเนี่ย ชื่อว่ารถคันนี้ลดฝุ่น ก็ถือว่าเป็นการดำเนินโครงการมาตรการต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับก็ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคมปีหน้านะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ก็คือ 500,000 คัน จากปีนี้นะครับปีนี้เนี่ยมีรถที่เข้าร่วมโครงการนะครับคือเดิมเนี่ยตั้งไว้ก็คือ 300,000 คันในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็เรื่องของไส้กรองเรื่องของดูแลสภาพเครื่องยนต์นะครับเดิมเนี่ยตั้งไว้ 300,000 ปีนี้แต่ว่ามาเข้าเรื่องของโครงการจริงเนี่ยประมาณ 260,000 กว่าคันนะครับก็ตัวเลขนี้ยังสามารถช่วยเรื่องของฝุ่น PM 2.5 จากภาคการจราจรได้พอสมควรนะครับคือลดฝุ่นไปได้ประมาณ 13.26% อันนี้เป็นตัวเลขเฉพาะภาคการขนส่งภาคจราจรเท่านั้นนะครับ